Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับวันสุดท้ายของกิจกรรมเส้นทางพิศวงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ quest แรกวันนี้นะครับ มันก็อยู่บริเวณนี้เนาะก็ เห็นแล้วนะครับผม3ตัวตรงนี้นะครับ ก็ยิงเช็คนะครับ ว่าตัวไหนคุยได้คุยไม่ได้เนาะ นี่เจอแล้วนะครับผมอีก2ตัวก็น่าจะตัวปลอมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวปลอมหรอกเป็นตัวที่คุยไม่ได้เนาะ เริ่มแรกมานะครับ ตัวแรกก็ให้ส่งของเลยนะครับผมกูชาอูนูโบยานะครับผม ตรงนี้นะครับกูชามันบอกว่าเป็นพืชหญ้าหรือว่าผลไม้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับเป็นสีนะครับอูนูโบยานะครับ ตรงนี้เนาะมันบอกว่าเป็นสีเหลืองนะครับ ก็สรุปได้ว่าเป็นพืชหญ้าหรือผลไม้ที่เป็นสีเหลืองนะครับผม พืชหญ้าผลไม้ที่เป็นสีเหลือง พืชหญ้าผลไม้อันนี้เหลืองหรือเปล่า อันนี้แดงหรือเปล่าเนี่ย เหลืองเหลืองเบอร์รี่ ผมส่งเบอร์รี่แล้วกันนะครับผม โอเคได้นะครับ พืชหญ้าผลไม้ที่เป็นสีเหลืองเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะได้พิกัดต่อไปนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้เนาะ teleport มาได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงในวงแล้วก็เช็คนะครับผมว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมเนาะ อ่ะเจอเลยนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้พอดีนะครับผม เมื่อคุยกับตัวนี้เสร็จนะครับ มันก็จะเหมือนทุกๆครั้งนะครับ วานให้ไปกำจัดศัตรูให้หน่อยนะครับ เราก็ไปตามที่มันบอกเลยเนาะไปกำจัดศัตรูในวงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแก๊งฟาตุยพวกนี้นะครับ ผมก็กำจัดให้หมดเนาะ นี่นะครับ เมื่อเรากำจัดหมดแล้วก็กลับไปคุยกับฮิริโชตัวเดิมนะครับผมไปส่ง quest เนาะ เมื่อกลับมาคุยแล้วมันก็จะให้พิกัดฮิริโชสุดแปลกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นอาบาโมซิดาด้านะครับเราก็เปิดอ่านคู่มือเนาะนี่นะครับอาบาโมซิดาด้าก็คือตอนตื่นนอนถึงก่อนเวลาอาหารกลางวันก็คือ6 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับเราก็กดมุ่งไปตรวจสอบตรงนี้นะครับผมก็ teleport มาบริเวณนี้ได้เลยนะครับ
一目瞭然だわ。
หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับผมมาปรับเวลาเนาะ ปรับเวลานี่นะครับผมตอนตื่นจนถึงก่อนอาหารกลางวันนะครับก็คือ6โมงเช้าจนถึงเที่ยงก็คือช่วงนี้นะครับผมก็ปรับมาผมปรับมา6โมงนิดๆแล้วกันนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปหา Hilichurl ในวงได้เลยนะครับ พอมาถึงในวงแล้วเนี่ยก็จะเจอมันยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมก็กำจัดได้ตามปกติเลยนะครับ
ゴバ火を吹け。兵糧のようにうなれ。わめきなさい。
นี่นะครับเมื่อกำจัดเสร็จแล้วก็จะผ่าน quest เหมือนเดิมนะครับผมก็กดรับของรางวัลได้เลยนะครับก็จะครบแล้วนะครับทั้ง7วันเนาะก็หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับของกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับ